การคว้าแชมป์ของทัพชายไทยในการแข่งขัน ซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ เลกแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เป็นที่น่าทึ่งสำหรับแฟนๆ ใน สี่ ประเทศที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้มาก กระแสเหล่านี้นะคะ มันก็พ่วงโดนมาถึงทัพสาวไทยของเราด้วย ขอไปทีละประเด็นแล้วกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายของรอบแรกนะคะ หรือว่าเลกแรกของเราเนี่ย โดยไทยเนี่ยจะเจอกับเจ้าภาพเลยนะ นั่นก็คือเจอเจ้าภาพฟิลิปปินส์ ไทยอ่ะเอาชนะมาตั้งแต่นัดแรกเลยนะคะ นั่นก็คือนัดที่ไทยเจอกับอินโดไทยก็ชนะ ไทยเจอเวียดนามไทยก็ชนะ ไทยเจอฟิลิปปินส์เจ้าภาพไทยก็ชนะ ทำให้ไทยเนี่ยคว้าแชมป์ซีวีลีกในครั้งแรกเลกแรกที่ฟิลิปปินส์มาได้ สิ่งที่น่าทึ่งของการแข่งขันครั้งนี้มันเหมือนมันเหมือนแบบอยู่ดีๆมันก็พุ่งขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าทัพชายไทยเนี่ยโชว์ศักยภาพ เขาเรียกว่ามันมันโชว์ศักยภาพแบบว่า เฮ้ย แบบนี้ก็มีอ่ะ เฮ้ย ไทยแบบนี้ก็มี คือรู้อยู่แล้วว่าไทยอ่ะมันมีของอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นทีมสาวไทยหรือว่าทีมชายไทย แต่การแข่งขันครั้งนี้เหมือนเห็นชัดขึ้น ชัดขึ้นเรื่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ จนแฟนๆวอลเลย์บอลแบบ โอ้ นี่เหรอวะ โค้ชปาร์ค โค้ชนอก ทำให้ไทยเนี่ยพัฒนาได้ถึงตอนนี้แล้วหรอ และดูแล้วแนวโน้มของไทยเนี่ยของชายไทยเนี่ยมันจะไปไกลกว่านี้ด้วยซ้ำ คือศักยภาพของชายไทยเนี่ยมันเริ่มออกมาตั้งแต่โค้ชปาร์คเข้ามานั่นแหละทุกคนประมาณเนี้ย พอโค้ชปาร์คเข้ามาชายไทยเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ คือแบบเออเราแข่งขันในรายการระดับโลกเราก็ได้เซตแล้วก็เล่นแบบสูสีมากขึ้นแถมบางแมตช์การแข่งขันก็มีชนะมากขึ้นด้วย เห็นโค้ชปาร์คนิ่งๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอาอยู่ทุกหมัดเลยนะ ไม่ว่าก่อนการแข่งขันซีวีลีกปีนี้ทางอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะพูดออกมาเยอะมากๆนะคะ ว่าเขาจะคว้าแชมป์ คือเขายังไงเขาก็อยากชนะทุกแมตช์การแข่งขัน แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้ เหมือนไทยเป็นม้ามืดเลยด้วยซ้ำรายการนี้ พอทั้งอินโดทั้งฟิลิปปินส์ทั้งเวียดนามอ่ะแอดรู้เลยว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าไทยจะชนะเขาได้แบบขนาดเนี้ยแบบ สามหนึ่ง แบบ สามศูนย์ ขนาดนี้นะคะ เอาตรงๆนะ แฟนๆและบอลไทยดูยังรู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย ทีมชายไทยมาแล้วว่ะ มาแล้วหูโค้ชปาร์คแบบสุดยอด ยิ่งแมตช์ล่าสุดนะ ไทยเจอเจ้าภาพฟิลิปปินส์นะ โค้ชสองคนต่างกันเลยนะ โค้ชปาร์คนิ่ง สุขุม เบาๆ ตามสไตล์โค้ชปาร์คอะคือนิ่งเลย ส่วนโค้ชทางฝั่งฟิลิปปินส์คือ โอ้โห ใส่ยับใส่ไม่หยุดใส่ลูกทีมไม่หยุดใส่ไม่หยุดแค่ไหนก็ไม่สามารถเอาชนะชายไทยได้มันทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยมองว่าเฮ้ยโค้ชนอกเนี่ยสามารถงัดศักยภาพของทีมชายเนี่ยของไทยเนี่ยขึ้นมาได้คือทุกคนไม่ได้มองแค่ทัวร์นาเมนต์นี้นะไม่ได้มองแค่ซีวีลีกนะแอดก็ไม่ได้มองแค่ซีวีลีกแอดมองมาตั้งแต่โค้ชปาร์คเริ่มเข้ามาเราเห็นว่าชายไทยอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆก็พ่วงเลยค่ะพ่วงมาถึงโค้ชฝั่งทีมหญิงเลยว่าเฮ้ยเห็นไหมว่าแบบการได้โค้ชนอกมาเนี่ยมันก็สามารถทำให้ทีมเนี้ยทีมของชายไทยเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะแล้วทีมหญิงล่ะเมื่อไหร่จะมีโค้ชนอกณเวลานี้นะคะก็เป็นการหารือเจรจากันอยู่ระหว่างนายกสมาคมนะคะว่าจะให้โค้ชออสเนี่ยมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนหลังจากรายการ ซี วี League นะคะคือหลังจากรายการ ซี วี League ทัพสาวไทยไม่มีทัวร์นาเมนต์นะแต่ละคนอาจจะไปลุยลีกอาชีพเลยนะคะตลอดระยะเวลาประมาณหกเดือนและหลังจากหกเดือนนั้นอ่ะเราจะมาลุยกันค่ะลุยกันในทัวร์นาเมนต์แรกซึ่งทัวร์นาเมนต์แรกนั้นอ่ะจะได้โค้ชคนใหม่ของฝ่ายหญิงมาแล้วนะคะก็อยากจะให้รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นโค้ชนอกหรือโค้ชไทยพอเราเห็นชายไทยอ่ะมีศักยภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆคือเห็นเลยว่าแบบฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีเรื่องที่รู้สึกได้ว่าอยากให้มันเกิดขึ้นก็คือการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ในอาเซียนหรือแม้แต่ในทวีปเอเชียเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยมากๆซึ่งการที่ชายไทยจะไปในรายการระดับโลกได้มันต้องเก็บคะแนนสะสม World Ranking นะคะทุกคนเรียกได้ว่า World Ranking คะแนนอันดับโลกเป็นที่สุดของการแข่งขันวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นการไปลุยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเอ่อ VNL หรือแม้แต่ชิงแชมป์โลก World Ranking ก็เป็นหนึ่งในคะแนนที่เขาเอาเข้าไปสู่ในรายการนั้นน่ะนึกออกปะการที่คุณจะไปเล่นในรายการนั้นได้ คือคุณต้องมี World Ranking ที่ดีถึงคุณถึงจะเข้าไปแข่งได้โอลิมปิกก็เหมือนกันคืออยู่อยู่ดีๆสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือ World Ranking คะแนนสะสมอันดับโลกนะคะซึ่งการแข่งขันที่จะทำให้ทีมชายไทยของเราเนี่ยเก็บคะแนนอ่ะมันน้อย คือเก็บคะแนน World Ranking ของชายไทยอ่ะทัวร์นาเมนต์มันน้อยการแข่งขันมันน้อยก็ต้องวิงวอนไปถึง FIVB แล้วแหละว่าเออขอให้จัดการแข่งขันในอาเซียนหรือในทวีปเนี่ยได้มากขึ้นกว่านี้ได้หรือไม่เพื่อคะแนน World Ranking ของชายไทยเนี่ยมันจะได้สอดคล้องไปกับศักยภาพที่ชายไทยอ่ะดีขึ้นมีขึ้นทุกวันนี้มันจะได้สอดคล้องกันไปว่าเออมันมีคะแนน World Ranking ให้เก็บด้วยศักยภาพก็จะไม่ลดลงก็จะดีขึ้นเรื่อยๆก็นั่นแหละค่ะวิงวอน FIVB อย่างเดียวเลยค่ะทุกคนซึ่งทางสมาคมไทยเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเราก็แบบเหมือนส่งเรื่องไปทาง FIVB ตลอดว่าเออให้จัดทัวร์นาเมนต์นี้ทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็ต้องถูกรับการยอมรับจาก FIVB ด้วยว่า จะมีการให้เก็บคะแนน World Ranking ไหม เห็นแบบนี้เราก็ดีใจนะคะ ที่ชายไทยพัฒนาขึ้นแบบค่อนข้างเห็นได้ชัด เห็นได้ชัดในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องเก่งจะต้องไกลจะต้องก้าวกระโดดขนาดนั้น แต่แค่เห็นว่าเฮ้ยดีขึ้นบล็อกดีขึ้นมาก ตัวตบดีขึ้นมากทีมเวิร์กดีขึ้นมากโค้ชปาร์คเข้ากับทีมนี้ขึ้นมาก แล้วก็การแข่งขันมีชัยชนะมาให้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เราเห็นแล้วว่าชายไทยมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ก็ขอให้ชายไทยไม่หยุดพัฒนาเพราะว่าเพื่อนบ้านก็เข้าใกล้เรามาเรื่อยๆเหมือนทีมหญิงแล้วค่ะ ทีมหญิงก็ต้องห้ามหยุดพัฒนาเพราะเพื่อนบ้านก็เข้าใกล้เรามากมากๆแล้ว แฟนๆแล้วบอลมีความเห็นอย่างไรหลังจากดูซีวีลีกจบในเลกแรกคือในสนามแรกที่ฟิลิปปินส์สนามที่สองจะบินไปที่อินโดนีเซียนะคะ สนามแรกมีความเห็นอย่างไร ไทยเนี่ยเอาชนะทุกแมตช์การแข่งขันและคว้าแชมป์ในเลกแรกมาได้ โค้ชปาร์คทำให้ชายไทยเนี่ยพัฒนาเยอะขึ้นมากน้อยแค่ไหน เท่าที่แฟนๆได้มองเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะทุกคน และคิดว่าทีมหญิงเนี่ยถ้าได้โค้ชนอกมาเนี่ยจะพัฒนาแบบนี้หรือไม่ เล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบชายไทยนะคะ ในการแข่งขัน ซีวีลีกสนามที่สอง อินโดนีเซีย ก็ภาวนาให้ชายไทยได้แชมป์ในทุกสนามเหมือนเดิมด้วยค่ะ